เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังมากๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับนุกธนดลเนี่ยแหละฮะ
อืม
ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพที่แบบหน้าบ้านของตัวเองอะไรนั่งอยู่หน้าบ้านกับรถมอเตอร์ไซค์คันโตเนี่ยแหละฮะพร้อมกับเล่าด้วยความภูมิใจนะฮะเป็นเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยแหละเขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะเรียนจบแค่ม หกนะฮะ หลายคนก็บอกว่าอุ๊ยทำไมจบแค่ม หก ทำไมไม่เรียนต่อจบปริญญาตรีเจ้าตัวก็ได้เล่าในโพสต์นี้ด้วยนะเขาบอกว่ามีสาเหตุที่ไม่เรียนต่อเพราะว่าสถานะทางการเงินของที่บ้านน่ะมันติดลบนะฮะโดยรายละเอียดที่นุกโพสต์เขาบอกเลยนุกธนดลจบแค่ม
อื ม
หก ใบปริญญาก็ไม่มีนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยใบปริญญาถามว่าสำคัญไหมตอบได้เลยครับว่าสำคัญมากๆและต้องเก่งมากๆถึงจะต้องเรียนจบนะฮะแต่ทางเดินชีวิตคนเราอ่ะมันแตกต่างกันครับพี่ๆบางคนรวยบางคนจนบางคนไม่มีบางคนคือเขาไม่มีหนี้สินไงแต่บางคนหนี้สินก็คือแบบโคตรเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนุกก็บอกว่านุกอยู่ในกลุ่มที่ครอบครัวนี่แหละการเงินติดลบแล้วก็เป็นหนี้สินเยอะมากๆนุกก็เลยตัดสินใจนะฮะก็เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรที่มีคนมาพูดว่าจบแค่ม หก เพราะนุกอะตอนนี้โคตรภูมิใจนะฮะในความอดทนของตัวเองในความสู้ที่ไม่ถอยของตัวเองนะฮะแล้วก็มองว่านุกอะคือผู้เสียสละให้กับครอบครัวของนุกซึ่งนุกอะบอกว่านุกอะจะเรียนต่อก็ได้นะแต่เขาก็สงสารพ่อแม่ไงที่แบบการเงินคือแบบเดือนชนเดือนและยังต้องไปขอหยิบยืมคนอื่นอย่างเงี้ยนุกก็เลยตัดสินใจเดินออกมาตามหาความฝันเขาบอกเลยว่าตอนนั้นที่เขาตัดสินใจเนี่ยแหละคือเขาอะฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องโด่งดัง จึงจะมีเงินใช้หนี้ให้หมดใช่ไหมฮะแต่มันก็เหมือนเป็นฝันลมๆแล้งๆแต่พอเดินออกมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่หยุดเดินเนี่ยแหละ มันก็จึงทำให้ชีวิตนุกอะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนทุกวันนี้อันนี้เจ้าตัวก็ย้อนกลับไปนะฮะเล่าย้อนกลับไปว่าเอ้ยเป็นการตัดสินใจครั้งนั้นแหละจนทำให้ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะฮะ แต่ในความคิดของนุกนะตอนนี้เจ้าตัวมองว่าโอ้โหชีวิตคือประสบความสำเร็จเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วจริงๆตอนนี้นะฮะเขาบอกว่านุกอ่ะอาจจะไม่ได้รับใบปริญญาในการเรียนให้ครอบครัวใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้นุกได้ครับได้ใบปริญญาชีวิตให้ตัวเองนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยครอบครัวเด็กอายุสิบหกปีมีบ้านให้ตัวเอง
เด็กอายุยี่สิบหก ปี มีบ้านให้ตัวเองมีบ้านให้พ่อให้แม่
ขอโทษฮะ
มีรถมอเตอร์ไซค์ มีที่ดินกว่า ห้าสิบ ไร่ และปิดหนี้สินทุกอย่าง ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุข และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจคือเขาเนี่ยอยากจะเป็นคนส่งน้องเรียนด้วย เพื่อให้น้องเป็นตัวแทนนะครับ ในการนำใบปริญญามาให้กับครอบครัว เขาบอกนี่แหละ ในสิ่งที่หลายๆคนถามกันเข้ามาว่าทำไมเขาถึงเรียนแค่ม หก เท่านั้น ก็เป็นสิ่งที่เขาอัดอั้นมาแล้วก็ออกมาโพสต์ชี้แจงนะฮะ
ใช่แล้วเขาก็ยังได้ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ให้การสนับสนุนจนเขาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะฮะเจ้าตัวบอกเจ้าตัวก็ภูมิใจมากแล้วนะฮะ
อืม อ่า
เอาจริงก็คือ การเรียนมันก็สำคัญอย่างที่น้องบอก
แต่ละคนก็มีสำคัญ แต่ทุกอย่างมันก็
การเรียนมันก็สำคัญ แต่ถ้าสมมติเนี่ย
อืม
มันมีอะไร รายล้อมอาจจะทำให้แบบเฮ้ยเราเรียนต่อแล้วมันลำบาก แต่เราก็สามารถมันก็มีสิ่งที่ชอบมันก็เลือกทางเดินของตัวเองได้นะฮะ ก็จะประสบความสำเร็จได้แบบนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ก็ มันแล้วแต่เคส by เคสแล้วแต่แต่ละบุคคลด้วยนะฮะ
แต่ละคนแต่ละครอบครัวนะฮะ